สวัสดีค่ะแลบนี้นะคะเป็นแลบที่ 9 นะคะ เรื่องความร้อนแฝงในการหลอมเหลวของน้ำแข็ง วัตถุประสงค์ 1. อธิบายสภาพเกี่ยวกับการหลอมเหลวของน้ำแข็งได้ 2. หาความร้อนแฝงในการหลอมเหลว เรามาเริ่มทฤษฎีกันก่อนนะคะ ทฤษฎีความร้อนคือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะ สามารถถ่ายเทจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ถ่ายเทจนกระทั่งอุณหภูมิทั้งสองที่มีอุณหภูมิที่เท่ากันจึงหยุดการถ่ายเท ความร้อนที่เราจะใช้ใน lab แล้วก็ในการเรียนฟิสิกส์เนี่ยค่ะจะมีอยู่ 2 หน่วยหลักๆนะคะ หน่วยแรกก็คือหน่วยแคลอรี่ 2 จะเป็นหน่วยจูลค่ะ ซึ่ง 1 แคลอรี่จะเท่ากับ 4.186 จูล และเราสามารถที่จะอธิบาย 1 แคลอรี่ได้โดย 1 แคลอรี่คือปริมาณความร้อนที่ใส่เข้าไปให้กับระบบ แล้วทำให้น้ำมวล 1 กรัม เปลี่ยนอุณหภูมิไป 1 องศาเซลเซียสตามนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของอุณหภูมิ อุณหภูมิเป็นดัชนีซึ่งบ่งบอกว่าความร้อนจะมีมากหรือมีน้อย ความร้อนนะคะ นอกจากขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วยังขึ้นอยู่กับมวล และค่าความจุความร้อนจำเพาะ ซึ่งสารแต่ละชนิดก็จะมีค่าความจุความร้อนของสารแต่ละตัวไม่เท่ากัน เราสามารถที่จะดูค่าความจุความร้อนตามตารางที่อยู่ในเอกสารคู่มือแลบได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ 1 กิโลกรัมจะต้องใช้ปริมาณความร้อนในการเพิ่มอุณหภูมิมากกว่าอากาศ 1 กิโลกรัม เนื่องจากว่าน้ำ 1 กิโลกรัมมีค่าความจุความร้อนจำเพาะอยู่ที่ 4,186 กิโลจูลต่อกิโลกรัม แต่ในขณะที่อากาศจะมีค่าความจุความร้อนเพียง 718 กิโลจูลต่อกิโลกรัม นั่นหมายความว่าน้ำจำเป็นจะต้องได้รับความร้อนมากกว่าเพื่อที่จะเพิ่มอุณหภูมิเมื่อเทียบกับอากาศค่ะ จากกราฟที่เห็นดังรูปนะคะ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและสถานะ ในตัวอย่างนี้เราใช้น้ำนะคะ เริ่มจากน้ำแข็งที่อุณหภูมิลบองศาเซลเซียส เมื่อเราให้ความร้อนเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ อุณหภูมิของน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นจากจุด A ไปยังจุด B โดยช่วงนี้จะมีการเพิ่มของอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว แต่น้ำแข็งยังไม่เปลี่ยนสถานะค่ะ และเมื่อเราให้ความร้อนเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ จากจุด B ไปยังจุด C ในช่วงนี้จะไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วนะคะ ดังนั้นบริเวณนี้ค่ะ มันจะเป็นการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำจากของแข็งไปเป็นของเหลว และเมื่อให้ความร้อนต่อไปจะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจากจุด C ไปยังจุด D อุณหภูมิจะเพิ่มจาก 0 องศาเป็น 100 องศาเซลเซียส และเมื่อเรายังคงให้ความร้อนเพิ่มเข้าไป เรื่อยๆ น้ำจะทำการเปลี่ยนสถานะอีกครั้งจากของเหลวไปเป็นแก๊สหรือไอน้ำ ซึ่งในช่วงนี้จะไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ หลังจากที่น้ำเปลี่ยนสถานะจนหมดกลายเป็นแก๊สหมดแล้ว น้ำที่กลายเป็นไอน้ำจะได้รับความร้อนอย่างต่อเนื่องเข้าไปอีก เมื่อเราเพิ่มความร้อนเพิ่มเข้าไปนะคะ จะทำให้ไอน้ำกลายสภาพเป็นไอน้ำและมีอุณหภูมิสูงขึ้น และจากที่กล่าวมานะคะ เราสามารถสรุปการเปลี่ยนแปลงได้เป็น 2 แบบค่ะ คือ 1 การเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และ 2 การเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ซึ่งเราสามารถจะคำนวณหาค่าความร้อนหรือตัวแปร Q นะคะ ได้จากสมการนี้ค่ะ Q เท่ากับ mc delta T จะใช้ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และจะใช้ Q เท่ากับ ml ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ โดยที่ Q ตัวแปรนี้ก็คือค่าความร้อน M คือมวลนะคะ เราจะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัม C คือค่าความจุความร้อนจำเพาะ ซึ่งสารแต่ละตัวก็จะมีค่าความจุความร้อนไม่เท่ากัน สามารถดูได้จากตารางในคู่มือแลบนะคะ delta T คืออุณหภูมิเริ่มต้นกับอุณหภูมิสุดท้ายลบกัน และ L คือค่าความร้อนแฝง โดย L ที่เราจะใช้จะมีอยู่ 2 ตัวคือ LV กับ LF LV คือค่าความร้อนแฝงในการเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ และ LF ก็คือค่าความร้อนแฝงในการเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว ซึ่งนักศึกษาสามารถดูได้จากคู่มือแลบเช่นเดียวกันค่ะและในส่วนของการทดลองนะคะ เราจะทำการถ่ายเทความร้อนจากน้ำอุ่นให้กับน้ำแข็ง โดยใช้ภาชนะเป็นแคลอรี่มิเตอร์ จากทฤษฎีการให้ความร้อน ความร้อนส่วนที่ให้จะเท่ากับความร้อนในส่วนที่รับ ในการทดลองของเรา ความร้อนที่ให้ได้รับจากน้ำอุ่น และแคลอรี่มิเตอร์ ส่วนความร้อนที่ได้รับก็คือน้ำแข็งนั่นเองค่ะ และเมื่อเราพิจารณาส่วนที่ให้ความร้อนใช้สมการ Q เท่ากับ mc delta T ส่วนที่รับความร้อนจะมีน้ำแข็งเป็นตัวรับความร้อนนะคะ แต่น้ำแข็งเมื่อรับความร้อนมาเสร็จแล้วจะเกิดการละลายเป็น1สถานะจากของแข็งเป็นของเหลว แล้วหลังจากนั้นเมื่อรับความร้อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความร้อนจะทำให้น้ำที่ละลายและอุณหภูมิ0องศามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าปริมาณความร้อนในส่วนที่ให้ก็คือ 1. ความร้อนจากน้ำอุ่น 2. ความร้อนจากแคลอรี่มิเตอร์ถ่ายเทไปให้ผู้รับก็คือน้ำแข็งนั่นเอง ก็จะเป็นดังสมการนี้นะคะ และเมื่อเราต้องการพิสูจน์ทฤษฎีหาค่าความร้อนแฝงในการหลอมเหลวของน้ำแข็ง ซึ่งก็คือตัวแปร L เราจึงจัดรูปสมการใหม่ได้เป็นดังนี้ค่ะ มาเริ่มในส่วนของการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะทำการชั่งมวลของแคลอรี่มิเตอร์ก่อน มวลของแคลอรี่มิเตอร์เราจะใช้แคลอรี่มิเตอร์ด้านในอย่างเดียวนะคะ เอามาชั่งมวล เปิดเครื่องชั่ง เช็คหน่วยด้วยนะคะว่าหน่วยเครื่องชั่งของเราเป็นหน่วยกรัมหรือเปล่านะคะ จากนั้นนำแคลอรี่วางเลยค่ะ บันทึกค่าที่ได้นะคะ ลงไปในตาราง จากนั้นให้นำน้ำอุ่นตั้งไว้ให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 60 ไม่เกิน 65 องศาเซลเซียสนะคะ ก่อนที่เราจะเทน้ำอุ่นลงไปในแคลอรี่มิเตอร์ตัวนี้นะคะ ให้กดปุ่มแท1ครั้งก่อน พอกดปุ่มแทเสร็จแล้วจะเห็นว่าค่าตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น0นะคะ แล้วเราค่อยเทลงไป คราวนี้เรานำน้ำอุ่นเทลงไปนะคะ ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของความสูงแคลอรี่มิเตอร์เทลงไป เกือบครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะได้ค่าเท่าไหร่ตรงนี้เราก็บันทึกลงไปในตารางจะเป็นมวลของน้ำหลังตรงนี้เราบันทึกลงไปเสร็จแล้วแล้วก็นำแคลอรี่มิเตอร์ใส่เข้าไปในฉนวนกันความร้อนนะคะใส่เข้าไปเลยแบบนี้ นะคะแล้วเราก็กวนค่ะเพื่อให้อุณหภูมิมันเท่ากันวัดอุณหภูมิโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะคะใส่เข้าไปค่ะ กวนสักครู่หนึ่งให้ความร้อนเกิดการถ่ายเทจากน้ำอุ่นไปที่แคลอรี่มิเตอร์ด้านในนะคะแล้วเราก็บันทึกค่าอุณหภูมิลงไปอุณหภูมิตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นคืออุณหภูมิของน้ำอุ่นที่จะถ่ายเทความร้อนให้กับน้ำแข็งนะคะเป็นอุณหภูมิ T1 แล้วเราก็นำน้ำแข็งนะคะวัดอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำแข็งเราก็บันทึกลงไปที่ TI TI ก็คือ T ice นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำ บีเกอร์พลาสติกตัวนี้ วางลงบนเครื่องชั่งเลยเหมือนเดิมค่ะเปิดเครื่องเสร็จแล้ววางลงไปจากนั้นกดปุ่มแทน1ครั้งเพื่อที่จะเอาน้ำหนักตัวบีเกอร์ออกไปก่อนนะคะแล้วก็นำน้ำแข็งใส่ลงไปปริมาณน้ำแข็งที่ใส่ลงไปนะคะให้ใส่ไป1ใน3ของปริมาณน้ำอุ่นที่มีอยู่ในแคลอรี่มิเตอร์ตัวนี้อย่างสมมุติว่าเมื่อกี้ครูใส่ไป100แล้วก็ต้องใส่น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณ 30-35 กรัมโดยประมาณนะคะใส่เข้าไปเลย เข้าไป โอเคประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ให้อ่านอุณหภูมิเริ่มต้นว่าเป็นอุณหภูมิเริ่มต้น T1 เท่าไหร่เปลี่ยนแปลงไหมถ้าเปลี่ยนแปลงก็ให้บันทึก T1 เป็นตัวใหม่นะคะแล้วจากนั้นเราก็ บันทึก มวลของน้ำแข็งลงไปเลยในที่ MI แล้วก็เท น้ำแข็งใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะอย่างรวดเร็วและปิดจากนั้น กวนจนกระทั่ง น้ำแข็งละลายหมดและอุณหภูมิคงที่อีกครั้งหนึ่งเราก็บันทึกค่าตัวนี้เป็น T2 เราจะทำอย่างนี้ค่ะ3ครั้งหลังจากที่เราทำเสร็จทุกอย่างนะคะเราก็เคลียร์เทน้ำออกแล้วก็ทำเริ่มต้นใหม่วนอีกครั้งหนึ่งทำอย่างนี้ค่ะคือเราจะต้องได้ผลการทดลองทั้งหมด3ครั้งเพื่อที่จะมาหาค่าเฉลี่ยของค่า L อีกทีหนึ่งการคำนวณค่า L นะคะเราก็จะเข้าสมการที่โชว์ไว้ให้นี้เลย หาค่า L ครั้งที่1หาค่า L ครั้งที่2และครั้งที่3จากนั้นมาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็มาเปรียบเทียบดูว่าค่า L ที่เราได้จากในการทดลองกับค่า L ที่เราได้จากทฤษฎีในหนังสือคู่มือแลบเนี่ยมันมีค่าต่างกันเท่าไหร่หาเปอร์เซ็นต์ error ออกมานั่นเองค่ะเป็นไงแลบนี้ก็ไม่ยากนะโอเคถ้าอย่างนั้นก็จบแลบที่9เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ